สวัสดีครับผมจัดส่งไปพร้อมกันนะฮะกับปืนสั้นมิกกี้อาร์มี่นะฮะนี่เป็น ขอบคุณลูกค้ามากนะครับนี่เป็น MB03D นี่เป็นสีดำนะลำกล้องนอกเกลียวนะฮะอันนี้ก็ยอดนิยมครับนี่ก็โปรโมชั่นเอาไปก่อนนะฮะจัดเต็มนะครับผมถ้าซื้อ sniper ร้านเรานะเอาลูกบีไปนะฮะก็ 0.20 กรัมนะ4,000 นัดนะฮะลูกแก้ว1,000 นัดแล้วก็ ซิลิโคน นะครับหนึ่งกระป๋องแล้วเป้า10 แผ่นนะลูกค้าซื้อเพิ่มนะ 0.25 กรัมมาให้หนักขึ้นนะฮะก็โอเคฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบยิงนิดหน่อยเนาะโอเคนะฮะ แต่นี่กล้องอะไรก็น่าจะโอเคนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ กดออกมาก่อนนะฮะ ปุ๊บ จริงๆมันทำงานได้ปกติเราก็เช็คให้กัน แต่ว่าลองให้หน่อยก็ลูกค้าจะได้เห็นเนาะ นี่ก็กดไปตรงๆนะครับธรรมดาเนาะไม่มีอะไร ครับตรงนะฮะถ้ามันเต็มแล้วก็ต้องอย่าฝืนนะครับผม ประมาณนี้ครับ เอานิดหน่อยก่อนฮะหรือก็กดทิ้งออกได้ครับผม ก็ยิงออกมานะฮะ ก็ใส่เข้าไปเนาะนี่ฮะถ้าแก๊ปนี่คือมาตรฐานนะปกตินี่ก็นี่ยังไม่ล็อกนะก็ขึ้นได้ถ้าล็อกก็คือนั่นฮะ ครับ คือถ้าอย่างนี้คือล็อกนะยิงไม่ได้นะฮะ กดไปข้างหน้านะครับผมโอเค นะครับ โอ้โหแรงนะครับยิงนัดเดียวก็พอนะ <laughs> ก็ถือว่าทำงานปกติครับเดี๋ยวจะส่งให้นะในนี้ก็เดี๋ยวให้ดูกันฮะโทษนะฮะ มันจะมี อะไรนะ speed loader ให้เนาะ ไม้สำหรับกล้องให้มีครบหมดนะจริงมีครบนะ ครับแล้วก็ไม้สำหรับกล้องแล้วมีสปริงให้นะครับผมเราจัดส่งให้มีกล่องใส่กล้องมีสายสะพายให้มีประแจครบแล้วส่วนใหญ่ครบเดี๋ยวผมจะประกอบคืนให้นะครับ นี่ผมจะทดสอบตัวนี้แล้วกันเนาะ ว่าทำงานดีหรือเปล่า นะฮะเราทำให้ทุกอย่างครับผมเพื่อความกระจ่างลูกค้าสบายใจได้ปกติ โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็จัดส่งให้นะครับผมสนใจก็ทักมาครับ sniper เราก็มีหลากหลายรุ่นอยู่นะครับก็สอบถามก่อนได้ก็ถูกใจสั่งซื้อได้เลยครับ <laughs> แต่ส่งไวส่งจริงนะได้ของแน่นอนครับขอบคุณครับราคา ถูกเลยครับไม่แพงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ